จากการประเมินภายนอกรอบ 3 โรงเรียนจารย์วิทยาคารนะครับเมื่อปีการศึกษา 2555 ครับสรุปผลการจัดการศึกษาในภาพรวมก็คือไม่สมควรรับรองมาตรฐานการศึกษานะครับสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศนี่ได้เสนอแนะจุดที่ควรพัฒนาที่สำคัญนะครับเช่นการพัฒนาระบบงานวิชาการควรมีการสร้างภาคีเครือข่ายภายในและภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อช่วยให้การแก้ปัญหาต่างๆให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับรวมทั้งการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญการจัดทำวิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียนการวัดผลประเมินผลที่สอดคล้องกับแนวคิดที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับการรวมทั้งการใช้แหล่งเรียนรู้และการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการพัฒนาปรับปรุงการเรียนการสอนเป็นต้นนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทางสมศ.ได้สะท้อนผลการ จัดการศึกษานะครับในช่วงการประเมินภายนอกรอบ 3 ซึ่งโรงเรียนก็ได้นำมาวางแผนพัฒนา ครับโรงเรียนจามวิทยาคารนี้ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการศึกษาตามยุทธศาสตร์ชาติ การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 การเตรียมความพร้อมผู้เรียนในยุคการศึกษาไทยแลนด์ 4.0 ซึ่งกระบวนการดังกล่าวเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศพัฒนาคนให้มีความยั่งยืน จึงได้มีการพัฒนานวัตกรรมนะครับรูปแบบการบริหารในการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการเป็นนักประดิษฐ์เพื่อพัฒนาการศึกษาไทยแลนด์ 4.0 โดยใช้การเรียนรู้บูรณาการแบบองค์รวม โดยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อให้ได้รูปแบบและแบบปฏิบัติที่ดีหรือว่า best practice นะครับสำหรับใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับสภาพการปัจจุบัน ผลจากการศึกษานะครับ พบว่ารูปแบบของเราในด้านของกระบวนการปัจจัยนำเข้า ด้านกระบวนการและด้านผลลัพธ์นะครับด้านปัจจัยนำเข้าหรือว่า input นี่นะครับก็คือ ก็จะต้องมีการศึกษาดูงานเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมที่เกี่ยวกับงานวันนักประดิษฐ์เกี่ยวกับการสร้างสิ่งประดิษฐ์และก็นวัตกรรมต่างๆนะครับ รวมทั้ง ก็ต้องมีการศึกษาองค์ประกอบที่สำคัญเพื่อวางแผนในการขับเคลื่อนการทำงานซึ่งหลักๆก็มีอยู่4องค์ประกอบนะครับก็คือการปรับกระบวนทัศน์ของครูและนักเรียนการบริหารการเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาครูและนักเรียนการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาครูและนักเรียนนะครับการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาครูและนักเรียน ในด้านกระบวนการนั้นนะครับเราก็จะมีการปรับกระบวนทัศน์ครูและนักเรียนโดยใช้การประชุมเชิงปฏิบัติการกิจกรรมค่ายวิชาการการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพนะครับมีการจัดทำหลักสูตรระยะสั้นที่เน้นฐานสมรรถนะซึ่งเราได้ทำงานร่วมกันกับทางคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะครับ มีการจัดการเรียนรู้บูรณาการแบบองค์รวมในรายวิชาปกติกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและก็รายวิชาหลักสูตรระยะสั้นนะครับซึ่งเป็นการเชื่อมโยงความรู้ท้องถิ่นกับความรู้สากล ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และกระบวนการเรียนรู้ต่างๆอย่างเป็นระบบนะครับเพื่อให้ผู้เรียนนั้นเกิด สิ่งที่เรียกว่าเหตุผลเชิงปัญญาสำนึกนะครับหรือว่า intuitive reasoning หรือเรียกว่าเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบ block course นะครับการใช้กระบวนการวัดผลเชิงคลินิกมาประเมินผู้เรียน นะครับเพื่อตรวจสอบว่าผู้เรียนคนใดควรจะซ่อมเสริมคือควรจะพัฒนาศักยภาพในด้านใดนะครับมีการจัดทำวิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียนที่เน้นการเก็บข้อมูลรวบรวมเชิงคุณภาพควบคู่กับการวิจัยเชิงปริมาณนะครับมีการจัดทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์และก็กิจกรรมบ่มเพาะนักประดิษฐ์นะครับนี่คือกิจกรรมในส่วนที่เป็นในด้านของกระบวนการ ส่วนในด้านผลลัพธ์หรือด้าน output นี่นะครับสิ่งที่เราได้จากการทำการขับเคลื่อนตรงนั้นก็คือผู้เรียนสามารถคิดวิเคราะห์วางแผนเป็นระบบนะครับแล้วก็สามารถจัดทำสิ่งประดิษฐ์นะครับแล้วก็นวัตกรรมต่างๆเพื่อนำไปใช้แก้ปัญหาที่สอดคล้องกับการดำรงชีวิตและชุมชนนะครับ และที่สำคัญนะครับก็คือได้ Best Practice ด้านกระบวนการบริหารจัดการเชิงระบบโดยใช้รูปแบบที่เรียกว่า JWK Model นะครับแล้วก็ Best Practice ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญในรูปแบบของครูนะครับที่กระบวนการจัดการเรียนการสอนครูเรียกว่าจารย์วิทย์ Teaching Model นะครับ ซึ่งโมเดลที่ได้ทั้ง2อย่างคือ JWK Model แล้วก็จารย์วิทย์ Teaching Model นี่ ผลจากการขับเคลื่อนการทำงานนะครับส่งผลให้โรงเรียนจารย์วิทยาคารเนี่ยมีผลงานเชิงประจักษ์ที่สำคัญนะครับเช่นการ ชนะเลิศการประกวดสิ่งประดิษฐ์นะครับ2ปีซ้อนในปีพ.ศ. 2562 และปีพ.ศ. 2563 นะครับปี 2562 เนี่ยเราชนะเลิศสิ่งประดิษฐ์ในกลุ่มสังคมและภูมิปัญญาไทยปี 2563 นั้นโรงเรียนจารย์วิทยาคารชนะเลิศในกลุ่มเกษตรและอาหารนะครับ และก็ได้รับประกาศเชิดชูเกียรติเหรียญผ่านการประเมินภายนอกรอบ 4 แล้วก็ได้รับการรับรองความโดดเด่นเฉพาะทางจากสมศ.นะครับในด้านของนวัตกรรม นะครับสถานศึกษาได้รับการ ประกาศยกย่องนะครับเป็นสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติงานเป็นเลิศหรือ Best Practice ด้านนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์นะครับจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ทองการนำเสนอผลงานยอดเยี่ยมหรือ Special Award นะครับซึ่งตัวนี้ก็มาจากคะแนนรวมสูงสุดในแต่ละกลุ่มนะครับจากประเทศอินโดนีเซียนะครับนักเรียนที่ได้รับรางวัลจากการประกวดสิ่งประดิษฐ์นะครับได้รับการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะครับในโครงการทุนเพชรอินทนินมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับปีการศึกษา 2563 และ 64 นะครับจำนวน 5 คน นะครับได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมนำเสนอจัดนิทรรศการแสดงผลงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับรวมทั้งเป็นที่ได้ศึกษาดูงานจากหน่วยงานต่างๆอยู่เป็นประจำนะครับ นี่คือกระบวนการการขับเคลื่อน การทำงานนะครับในส่วนของการพัฒนารูปแบบในการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการเป็นนักประดิษฐ์นะครับเพื่อพัฒนาการศึกษาไทยแลนด์ 4.0 นะครับโดยใช้การเรียนรู้บูรณาการแบบองค์รวมซึ่งสถานศึกษาต่างๆนะครับก็สามารถนำเอาแนวทางเหล่านี้นำรูปแบบเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการและก็การจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาโดยทั่วไป
การขับเคลื่อนงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับที่ เป็นปีแห่งการขับเคลื่อนสพฐ.วิธีใหม่วิธีคุณภาพ โดยใช้พื้นที่เป็นฐานใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อน คุณภาพการศึกษานะครับตรงนี้ในส่วนของสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ก็ได้ นำนโยบายนะครับเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจให้โรงเรียนในสังกัดได้ขับเคลื่อนงานซึ่งโรงเรียนจารย์วิทยาคารภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการศักดาศรีภาวงศ์ นะครับก็ได้ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนนะครับได้เรียนรู้บูรณาการแบบองค์รวมโดยพยายามที่ให้นักเรียนได้รู้จักคิดวิเคราะห์นะครับปัญหาในพื้นที่นะครับอย่างรู้แจ้งเห็นจริงอย่างรอบด้านนะครับโดยพยายามนักเรียนให้นักเรียนนั้นได้เกิดการเรียนรู้ด้วยความสนใจความถนัดนะครับและก็ความสมัครใจ
มาเริ่มกันที่สิ่งประดิษฐ์รางวัลชนะเลิศระดับมัธยม กลุ่มสังคมและภูมิปัญญาไทย ผลงานของโรงเรียนจารย์วิทยาคารจังหวัดสุรินทร์เป็นเครื่องเตรียมเส้นไหมพุ่งสำหรับทอผ้าพื้นเมือง
เครื่องเตรียมเส้นไหมสำหรับทอผ้าพื้นเมืองเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนอย่างยั่งยืนจากโรงเรียนจารย์วิทยาคารจังหวัดสุรินทร์ สวมใส่ผ้าพื้นเมืองมาเลยเนาะ